เรื่องย่อ เจียงยีนิงถูกย้ายไปยังโลกแห่งการเพาะปลูกและกลายเป็นปรมาจารย์ของเทียนเนียนเซก น่าเสียดายที่นิกายแตกและเขามีสาวกเพียง3คนในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะแตกสลาย เขาได้รับนิ้วทองคำ เพื่อให้น่าสนใจยิ่งขึ้น Golden Finger เป็นเกมฝึกฝนที่ไม่ได้ใช้งานซึ่งเจียงยีนิงเคยเล่นในโลกก่อนหน้าของเขา ยินดีต้อนรับการกลับมาผู้เล่นที่จากไปนานคุณจะได้รับมรดกบัญชีเก่าของคุณที่ไม่ได้ใช้งานมานานนับล้านปี จากเกมเจียงยีนิงสามารถได้รับศิลปะการต่อสู้ทรัพยากรโชคชะตาสิ่งก่อสร้างทักษะและแม้แต่รากจิตวิญญาณจากการเช็คอินและทำภารกิจให้สำเร็จ เขาสาบานว่าเขาจะใช้รางวัลเพื่อขยายนิกายของเขาเอง ในโลกแห่งการบ่มเพาะมีตระกูลนิกายอาณาจักรและแม้แต่นิกายซีเลสฉียนอันทรงเกียรติเป้าหมายของทุกคนคือการขึ้นไปสู่สวรรค์ อย่างไรก็ตามหลายปีต่อมาเจียงยีนิงและเทียนเนียนเสกของเขานั่งอยู่บนแม่น้ำลองและมองดูผู้คนที่ยังคงดิ้นรนในอาณาจักรสวรรค์